สรุปผลนายกอบตเทพานะครับ เบอร์ที่ได้ก็คือเบอร์2นะครับนายณัฐพงษ์ยะนายเดิมนะครับ ส่วนสมาชิกนะครับ หมู่ที่1นะครับก็ได้แก่นายอมรินทร์จันทรัตน์นะครับ หมู่ที่2ก็คือนายมุกสุไลมาน ลีสุหลงหมู่ที่3นะครับก็คือนายประสิทธิ์บูเอียดนะครับ หมู่ที่4ก็คือนายจารุเดชจีรัน และก็หมู่ที่5นะครับก็คือนายดลเลาะอีแอนะครับ หมู่ที่6ก็คือนายอภิรัตน์หัดกะเจนะครับ7นะครับก็คือนายอับดุลเลาะห์อับดุลคาเด และก็หมู่ที่8นะครับก็คือนายสุไลมานยี